มาดูเรื่องดีๆจากขยะกันบ้างค่ะ ปัจจุบันขยะถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ด้วยการใช้เทคโนโลยีหลายด้านเข้ามาช่วยผลิตให้ขยะกลายเป็นเชื้อเพลิง ก่อนที่จะกลายเป็นพลังงานที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ขยะมูลฝอยกองมหึมาขนาดสูงกว่า 3 เมตร เป็นเพียงส่วนหนึ่งของขยะตกค้างสะสมในประเทศไทย ที่มีทั้งหมด 26.77 ล้านตัน ซึ่งขยะเหล่านี้กำลังรอคอยการกำจัดอย่างถูกวิธี ซึ่งถ้าหากไม่มีการกำจัดที่ถูกต้อง ขยะมูลฝอยเหล่านี้จะส่งผลกระทบทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมและกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนในที่สุด จากรายงานของกรมควบคุมมลพิษพบว่าในปัจจุบันมีสถานที่กำจัดขยะทั้งหมด 2,490 แห่ง เป็นสถานที่ที่มีการกำจัดแบบถูกต้องเพียง 466 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 19 ที่เหลือเป็นสถานที่กำจัดแบบไม่ถูกต้อง ทำให้ภาครัฐมีนโยบายผลักดันสนับสนุนให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการช่วยกันพัฒนา และผลิตพลังงานทดแทนจากขยะ เพื่อช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และลดการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ
ปัญหาหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยที่เราเคยใช้วิธีง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือเขานำขยะเสร็จแล้วก็ไปฝังกลบปัญหาคือที่ดินที่มีการฝังกลบขยะเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีใครอยากจะให้ไปสร้างหลุมฝังกลบขยะนะฮะอยู่ใกล้บ้านตัวเอง
บริษัท TPI โพลีนภาคเอกชนรายหนึ่ง ที่ขานรับนโยบายภาครัฐ ได้จัดตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากขยะขนาด 20 เมกะวัตต์ ด้วยการรับซื้อขยะมูลฝอยจากชุมชนรอบๆโรงงาน ภายในจังหวัดสระบุรี และขยายวงกว้างไปยังจังหวัดใกล้เคียงอีก 6 จังหวัด เป็นจำนวนวันละ 1,000 ตัน เพื่อรวบรวมขยะทั้งหมดมาผ่านกระบวนการ ก่อนจะนำไปผลิตเป็นพลังงานทดแทนพลังงานถ่านหิน เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า
ซึ่งแน่นอนเราก็เห็นอยู่ว่าในขยะเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบของพลาสติก กระดาษหรือผ้า นะครับถ้ามี โรงงานคัดแยกนะครับกระบวนการคัดแยกแยกสิ่งพวกนี้ออกมาได้ มันสามารถเป็นเชื้อเพลิงใช้แทนถ่านหินได้นะครับ
กระบวนการผลิตพลังงานเชื้อเพลิงทดแทนจากขยะชุมชน เริ่มจากการคัดแยกขยะ สารอินทรีย์และอนินทรีย์วัตถุออกจากกัน จากนั้นจะทำการกระจายและลดขนาดขยะให้เล็กลง ซึ่งขยะที่สามารถนำมาทำพลังงานเชื้อเพลิงได้ดี นั่นคือกระดาษ เศษผ้า พลาสติก ขยะเหล่านี้จะถูกเครื่องคัดแยกออกมา เรียกว่าพลังงาน RDF ซึ่งให้พลังงานความร้อนได้สูงถึง 4,000 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัม ปี 2556 กรมควบคุมมลพิษพบว่าประเทศไทยมีปริมาณขยะตกค้างสะสมที่รอการกำจัดให้ถูกต้องสูงถึง 19.9 ล้านตัน และคาดการณ์ว่าในปีนี้ปริมาณขยะจะเพิ่มขึ้นถึง 17.8 ล้านตันในปีนี้ วันนี้ขยะกำลังจะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า เมื่อขยะไร้ค่า สามารถนำมาใช้ทำเป็นพลังงานทดแทนพลังงานถ่านหิน เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งก็เชื่อว่าคุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศจะดียิ่งขึ้น ด้วยมลภาวะที่ลดลง ลดภาระค่าใช้จ่ายในการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงจากต่างประเทศได้หลายพันล้านบาท